สวัสดีครับ ผมว่าหลาย ๆ คนคงเคยได้ยินชื่อ Bitcoin กันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วส่วนใหญ่เลยนะ ก็จะไปโฟกัสกันที่เรื่องราคาของมันที่แบบโหพุ่งขึ้นไปสูงมาก แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองคุยกันในคำถามที่มันสำคัญกว่านั้นเยอะเลยครับ นั่นก็คือทำไมต้องเป็น Bitcoin มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังเทคโนโลยีนี้กันแน่ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะระบบการเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันมีอะไรแปลก ๆ หรือเปล่า ทำไมเราต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ แค่เพื่อที่จะรักษามาตรฐานการใช้ชีวิตแบบเดิมเอาไว้ให้ได้ หลายคนน่าจะรู้สึกค้างคาใจอยู่ลึกๆนะครับว่า เฮ้ย ระบบที่เป็นอยู่เนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้จริง ๆ เหรอ คือหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยที่เรากำลังเจอกันอยู่นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเงินที่ระเหยได้ ซึ่งอันนี้แหละครับที่มันส่งผลกระทบกับชีวิตของพวกเราทุกคนแบบตรงๆเลย แล้วเงินที่ระเหยได้มันคืออะไร พูดง่ายๆ ก็คือเงินที่มูลค่าในการซื้อของของมันนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน หรือที่เราคุ้นกันในชื่อเงินเฟ้อนั่นแหละครับ ผลก็คือมันบีบให้ทุกคนต้องดิ้นรนหาเงินมาเติมตลอดเวลา ก็แค่เพื่อจะให้มีชีวิตได้เหมือนเดิม ไม่ได้ดีขึ้นนะฮะ แค่เหมือนเดิม ลองนึกภาพตามกันดูนะฮะ มันเหมือนกับว่าเรากำลังพยายามตักน้ำใส่ตุ่มที่มันรั่วอยู่ตลอดเวลาเลย แรงงานของเราเนี่ยก็คือน้ำที่เราเทลงไปนั่นแหละ แต่ประเด็นคือไม่ว่าเราจะเติมเข้าไปเท่าไหร่ น้ำมันก็ค่อยๆไหลออกไปอยู่ดี ฟังดูแล้วมันทั้งเหนื่อยทั้งน่าท้อใจเลยใช่ไหมครับ และผลกระทบของมันเนี่ยมันร้ายแรงกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ 1. เราหยุดทำงานไม่ได้เลย เพราะต้องคอยเติมน้ำในตุ่มรั่วตลอดเวลา 2. เงินเก็บระยะยาวที่เราตั้งใจเก็บมา มันถูกทำลายมูลค่าไปเรื่อยๆ 3. คุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ ก็แย่ลง ไม่ว่าจะอาหารการกินการศึกษา แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราแทบจะวางแผนอนาคตระยะยาวอะไรไม่ได้เลย แต่จะบอกว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์เนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันเป็น pattern ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นบทเรียนที่บอกเราว่า ระบบการเงินแบบนี้มันมีปัญหามาตลอด pattern ที่ว่าก็คือ ทุกครั้งเลยนะฮะ ที่อำนาจในการสร้างเงินไปรวมศูนย์อยู่ที่คนกลุ่มเดียว ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิสมัยก่อน หรือรัฐบาลในยุคนี้ สุดท้ายแล้วเงินนั้นก็จะถูกทำให้ด้อยค่าลง แล้วก็ถูกทำลายในที่สุด มันเป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นซ้ำๆในประวัติศาสตร์มนุษย์จริง ๆ ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเลยนะฮะ ต้องย้อนไปดูเหรียญดีนาเรียสของอาณาจักรโรมันเลยครับ คือตอนแรก ๆ เลยนะ ประมาณปีคริสตศักราชที่ 1 เนี่ย เหรียญหนึ่งมีเงินบริสุทธิ์อยู่ตั้ง 98%แต่พอเวลาผ่านไปถึงช่วงปี 200 เหลือแค่ 50%แล้ว แล้วพอผ่านมาอีกไม่ถึง100 ปีนะ ในช่วงปี 270 จักรพรรดิลดส่วนผสมลงไปอีก จนเหลือแร่เงินอยู่แค่ประมาณ 5%เท่านั้นเอง คิดดูสิครับ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของการทำแบบนี้คืออะไร ก็คือเศรษฐกิจพังพินาศ สังคมเสื่อมโทรม และท้ายที่สุดก็นำไปสู่การล่มสลายของอาณาจักรโรมันที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เมื่อผู้คนหมดความเชื่อมั่นในเงินของตัวเอง
แต่เรื่องราวแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในยุคโบราณนะครับ มันยังเกิดขึ้นในยุคสมัยใหม่ของเราด้วย โดยมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยในปี 1971 ตอนที่รัฐบาลสหรัฐประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำแบบถาวร ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา รัฐบาลสามารถพิมพ์เงินออกมาได้แบบไม่จำกัด โดยไม่มีอะไรมาค้ำประกันอีกต่อไปเลย
และนี่แหละครับ คือจุดที่ Bitcoin เข้ามามีบทบาท คือ Bitcoin เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาลอยๆ โดยบังเอิญนะครับ แต่มันคือเงินที่ถูกวิศวกรรมขึ้น หรือ Engineer Money เพื่อมาแก้ปัญหาที่มันสะสมมานานในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเลย
คำว่าถูกวิศวกรรมขึ้นเนี่ยมันหมายความว่ามันถูกออกแบบมาอย่างจงใจ เพื่อแก้ปัญหาบางอย่าง เหมือนกับที่วิศวกรออกแบบสะพาน เพื่อแก้ปัญหาการข้ามแม่น้ำนั่นแหละครับ Bitcoin ก็คือระบบเงินที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาของเงินที่ถูกควบคุมโดยรัฐบาลนั่นเอง เรามาดูความแตกต่างที่สำคัญกันแบบชัดๆ เลยนะฮะ เงินของรัฐบาลเนี่ยถูกควบคุมโดยศูนย์กลางหรือ centralized มีปริมาณไม่จำกัด อยากพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ต้องอาศัยความเชื่อใจในตัวกลางนะ แต่ Bitcoin นี่คือตรงกันข้ามทุกอย่างเลยครับ มัน decentralized หรือกระจายศูนย์ มีปริมาณจำกัดตายตัวที่ 21 ล้านเหรียญ ไม่มีทางมีมากกว่านี้ได้ และที่สำคัญคือ ทุกคนสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปเชื่อใจใครเลย
แล้วทำไมวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกออกแบบมาอย่างดีนี้ มันถึงสำคัญกับอนาคตของเราแต่ละคนล่ะ นั่นก็เพราะว่า Bitcoin เปรียบเสมือนเรือชูชีพสำหรับอนาคตทางการเงินของเราครับ
Bitcoin เป็นทางเลือกให้เราสามารถออมเงิน ในรูปแบบที่ไม่ระเหยหายไปไหน มันคือการคืนความหวังให้คนสามารถทำงานหนัก แล้วก็เก็บออมเพื่ออนาคตได้จริง ๆ อีกครั้งหนึ่ง พอเงินเก็บของเรามันไม่เสื่อมค่านะครับ เราก็จะสามารถวางแผนชีวิตในระยะยาวได้อย่างมีความหวัง
มีคนเคยเปรียบเปรยไว้น่าสนใจมากเลยครับว่า Bitcoin ก็เหมือนกับเรือโนอาห์ที่จะพาพวกเราข้ามผ่านช่วงเวลาที่วุ่นวายของระบบการเงินในปัจจุบัน เพื่อไปสู่โลกยุคใหม่ ที่มีรากฐานทางการเงินที่มันแข็งแกร่งกว่าเดิม
สุดท้ายนี้อยากให้ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าเงินออมที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา มันไม่ระเหยหายไปเฉยๆ อนาคตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน แล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นได้ยังไงบ้าง นี่คือคำถามสำคัญที่ Bitcoin ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันครับ